สวัสดีค่ะ มาเลยทุกคนจำได้ไหมที่พี่เคยบอกว่าประเทศไทยแดดร้อนมาก ร้อนจัดโคตรร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ครีมกันแดดกัน ตัวนี้นะคะ มันมีส่วนผสมของนะคะว่านหางจระเข้แล้วก็มีครีมรองพื้นมีวิตามินด้วย เพราะฉะนั้นมันได้มากกว่าคำว่ากันแดด เรามาใช้กันนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็บำรุงหน้าเราไปตามปกตินี่พี่บำรุงหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาลงครีมกันแดด บอกได้เลยค่ะว่าแอลลิสนะคะเกลี่ยง่าย สามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ ขออย่างเดียวใบหน้าคุณอย่ามีน้ำ เพราะ กันแดดเขากันน้ำให้เราด้วยนะคะ ถ้ามีน้ำกันแดดมันก็จะไม่เข้า <laughs> ถ้ามีกันแดดอยู่ในบนใบหน้านะคะ น้ำมันก็จะไม่ทำลาย เขาเรียกค่ะไม่ทำให้หน้าเราเป็นคราบๆอ่ะนะคะ ไม่ทิ้งคราบมาให้เรา มันก็จะ เขาเรียกหน้าก็จะฉ่ำนะคะ บางคนถามพี่ว่าพี่คะทาหนาขนาดนี้เลยเหรอคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แต่พี่เป็นคนที่ชอบคิดว่าเฮ้ยถ้าเราทาอะไรที่เราเหมือนเราเคลือบไว้2ชั้น3ชั้นแดดแม่งเข้ามาสู่ผิวหนังเราไม่ได้ ความคิดพี่คิดแบบนี้นะคะ เอาที่เราสบายใจเราอยากทาบ้างขนาดนั้นก็แล้วแต่หนูเลยนะคะ แต่พี่อายุเยอะแล้วไงพี่ก็เลยมีความคิดว่าหน้าฉันนะบอบบางมากนะคะ เจอแดดเข้าไปนิดนึงฝ้าก็จะมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกหน้าเราไว้ให้ดีๆนะคะ ใครที่อายุน้อยๆจง ตระหนักไว้เลยนะคะว่าเฮ้ยผิวหน้าฉันแข็งแรงไม่นะคะ ช่วยเขาด้วยนะคะ ช่วยเขาด้วย บางคนนะคะเป็นวัยรุ่นเจอแดดนะคะดำแค่วันสองวันก็หายแล้ว แต่เราอายุเยอะแล้วคอลลาเจนแม่งผลิตแล้วนะคะเจอแค่วันเดียวแม่งดำเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะคะกว่าจะหายกว่าจะฟื้นกว่าจะคืนอ๋อไม่ไหวนะคะพี่ก็เลยทาเยอะอ่ะ เข้าเรื่องนะคะครีมกันแดดแอลลิสนะคะมีขายแล้วนะคะมีตัวแทนจังหวัดด้วย เพราะฉะนั้นใครที่อยู่จังหวัดไหนก็ไปสั่งกับตัวแทนก็ได้เอาที่สบายใจหรือจะสั่งกับพี่ก็ได้เอาที่เราเบิกบานนะคะ อ่ะนะคะ ถามว่าเนียนไหมนะคะเนียนแต่ตอนนี้พี่มองไม่เห็นหน้าตัวเองเพราะสายตายาวมาก57แล้วนะจ๊ะ ก็ต้อง ดูแลตัวเองไปเป็น step นะคะอายุเยอะแล้วคอลลาเจนก็ไม่ผลิตแล้วนะคะก็ต้องดูแลผิวหนังผิวหน้าตัวเองนะคะตัวนี้เขาใส่ว่านหางจระเข้เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นจะทำให้เราหน้าชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นไปด้วยสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ที่พี่ทาซ้ำให้น้องเห็นอ่ะเพราะว่าจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันทาซ้ำได้จริงๆนะคะมันทาซ้ำได้จริง